สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ แอป Solar Energy อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ มีอยู่สองอย่างนะครับ จะเป็นอุปกรณ์ตัวใหม่กับกิจกรรมเชิญชวนเนาะ แอปนี้นะครับก็ยังสามารถถอนได้อยู่นะครับ ก็ผมเพิ่งถอนมาเมื่อวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับจำนวนเงินถอนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่หลังจากแอปเขาอัปเดตนะครับ เป็น อุปกรณ์ใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า เค เอ็กซ์ เอ็น นะครับ ตัวนี้ ราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ ถ้าซื้อตอนนี้นะครับ ก่อนก่อนจะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ นี่ราคาจะลดมา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ใครที่อยากลงทุน ให้มันได้กำไรเยอะขึ้นนะครับ ก็ลงทุนตัวนี้ไว้นะครับ ก็ซื้อไว้แล้วครับ ก็ เครื่องอุปกรณ์นี้จะเริ่มทำงาน ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งเดือนสองเป็นต้นไปนะครับ ตอนนี้ลดราคาอยู่เนาะ ส่วนตัวอื่นก็ยังราคาเท่าเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ่าแล้วก็กิจกรรมที่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นกิจกรรมเชิญชวนนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ ปกตินะครับ กิจกรรมนี้นะครับ เราจะโพสต์ไลน์กับ Voom นะครับ เอ้ย โพสต์ Voom นะครับ โพสต์ไลน์นั่นแหละ แล้วก็ Facebook เนาะ อ่าที่เพิ่มเข้ามาคือ YouTube นะครับ YouTube ก็ เราต้องมีช่องก่อนนะครับ พอเรามีช่องเนาะ ให้เรานะครับ อัปโหลด คลิปตัวนี้นะครับ เราบันทึกคลิปตัวนี้แล้วก็อัปโหลดลงลงช่องเรานะครับ แล้วก็วิธีการส่งนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาส่งคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่แค่ copy link แชร์แชร์ลิงก์จากที่เรา ลงใน YouTube ไปนะครับ แล้วก็เอาลิงก์มาใส่ที่ตรงนี้นะครับ นี่เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วกดส่ง เดี๋ยวแอดมินเขาจะตรวจสอบนะครับ ก็ถ้ารวมทั้งหมดกิจกรรมทั้งหมด สาม อย่างนี้นะครับ เราจะได้ เก้า บาทต่อวันนะครับ ได้ฟรีๆ เก้า บาทต่อวันเนาะ กิจกรรมที่ผมมาแนะนำก็จะประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับใครสนใจนะครับ ก็แอปนี้นะครับ สมัครมาจะได้เครื่องฟรี สี่พัน บาทนะครับ แล้วก็เครื่อง สี่พัน บาทเนี่ยจะทำงานได้ หนึ่ง วันนะครับ ได้ ห้าสิบ บาท ห้าสิบสอง บาทเนาะ วิธีการถอนก็ง่ายๆนะครับ ถอน ให้เพื่อนๆนะครับ เติมเงิน ห้าสิบ บาทขั้นต่ำนะครับ ก็ถอน ห้าสิบ บาทนั้นได้เลยเนาะ ก็เท่ากับเราไม่ได้ลงทุนนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆในแอปอีกเยอะนะครับ ไม่ว่าเป็นกิจกรรมแชร์นะครับ กิจกรรมแจกโค้ดฟรีในกลุ่มนะครับ ใครสมัครแล้วก็เข้ากลุ่ม ไลน์นะครับ นี่เข้าไปนะครับ โทเลโตมานะฮะ พอเข้ากลุ่มไลน์เสร็จก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปทำกิจกรรมต่างๆได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเท่านี้นะครับ สำหรับคนที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ พร้อมกับ ลิงก์กลุ่มเนาะ สำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ